โอ้โห มันฟูขึ้นเลยครับ และนี่อันนี้คือฝั่งที่ฉีด อันนี้คือฝั่งที่ไม่ได้ฉีด มันได้ skin ด้วยไหมคุณหมอ ใช่ไหมเหมือนรูขุมขนมันเบียดขึ้นเลยอ่ะ ร่องหายร่องแก้มหาย อุ้ยแบบ ดีอ่ะ ดีมาก
สองข้างไม่เท่ากันนิดนึง
ไม่เท่ากัน
ข้างซ้ายจะแบบเล็กกว่าข้างขวาหน่อย
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เหมือนข้างเนี้ยจะดูเหมือนมีความ
อืม
ย้อยๆนิดหน่อยแต่จริงๆเรื่องปกติแต่เดี๋ยวหมอลองดูแล้วหมอจะ
ครับ
ค่อยๆพยายามทำให้ข้างขวามันกระชับขึ้นมา
ได้ครับคุณหมอ แต่รู้สึกว่าหน้าเต็มขึ้น ฟูขึ้น ดูเด็กขึ้น ดูเหมือนตอนอายุมันสิบหกสิบเจ็ด เวอร์ไปไหม
Dermaster.